หลังจากเราทำการกำหนดบริษัทใหม่เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราเลือกคัดลอกจากข้อมูลเปล่า ทางผู้ใช้งานสามารถไปทำการกำหนดค่าต่างๆได้เลย แต่ถ้าเกิดในกรณีที่คุณเผลอไปคัดลอกมาจากข้อมูลทดสอบ หรือจากบริษัทอื่นที่มีข้อมูลบางส่วนที่คุณไม่ต้องการ คุณต้องทำการล้างข้อมูลที่ไม่ต้องการทิ้งก่อน ตัวโปรแกรมมีเมนูอำนวยความสะดวกในเรื่องของการล้างข้อมูลทั้งหมดออกให้ โดยที่คุณไม่ต้องไปไล่ลบเองทีละเมนู เมนูดังกล่าวให้ทุกท่านคลิกเข้าไปที่เมนูอื่นๆ หัวข้อที่ ห้า เปิดแฟ้มข้อมูลใหม่ เมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูอันตรายสำหรับการใช้งาน เราจะมีคำเตือนด้านบนให้ สังเกตคำเตือนนะคะ โปรแกรมบอกคุณเลยว่าเมนูนี้ใช้สำหรับลบข้อมูล ณ ที่เก็บปัจจุบันทิ้ง ดังนั้นสิ่งแรกของการตรวจสอบค่ะ คุณต้องตรวจสอบและเช็คบรรทัดที่เขียนว่าข้อมูลปัจจุบันเก็บอยู่ที่ให้ดีนะคะ ว่าที่เก็บข้อมูลที่แสดงขึ้นมาเป็นบริษัทที่คุณต้องการจะล้างข้อมูลทิ้งใช่หรือไม่ ถ้าไม่ใช่คุณต้องคลิกยกเลิก แล้วออกไปเลือกบริษัทที่ถูกต้อง เนื่องจากเงื่อนไขการลบก็คือ ลบแล้วกู้คืนไม่ได้ ในส่วนนี้เราอยู่ในบริษัทที่เราต้องการจะทำงานอยู่แล้ว เราดูกรอบสีฟ้าด้านล่างต่อได้เลยนะคะ ตัวโปรแกรมมีการแบ่งประเภทของแฟ้มค่ะ หรือชื่อเต็มๆก็คือแฟ้มข้อมูลนั่นเองออกเป็นสองประเภทด้วยกัน แฟ้มประเภทที่หนึ่ง เราเรียกว่า แฟ้มข้อมูลหลัก หรือฐานข้อมูล แฟ้มข้อมูลหลักหรือฐานข้อมูลของตัวโปรแกรมประกอบด้วยอะไรบ้าง เริ่มตั้งแต่ทะเบียนลูกค้า หมายถึงรายละเอียดลูกค้า ทะเบียนผู้จัดจำหน่ายก็คือรายชื่อผู้จำหน่ายที่คุณมีการติดต่อซื้อสินค้าด้วย พนักงานขาย บัญชีเงินฝากหรือบุ๊กแบงก์ของกิจการ รายละเอียดสินค้ารวมหมดนะคะ ทั้งสินค้าที่มีสต็อก สินค้าบริการ รหัสรายได้ รหัสค่าใช้จ่าย ทะเบียนหมายเลขสินค้า ผังบัญชี และรายการทรัพย์สิน อันนี้รวมกันแล้วก็คือแฟ้มประเภทที่หนึ่ง แฟ้มข้อมูลหลัก ส่วนแฟ้มประเภทที่สองค่ะ เราเรียกว่าเป็นแฟ้มรายการเคลื่อนไหวทางด้านรายการค้า หรือ transaction file นั่นเอง จะประกอบด้วยสองบรรทัดบน เริ่มจากตัวแรกก่อนก็คือยอดยกมาของทุกระบบที่เรามีการกรอกเข้าไปในการใช้งานเริ่มต้น หรือการที่ให้โปรแกรมยกยอดเข้ามาให้ในขั้นตอนของการปิดบัญชีสิ้นปี ส่วนบรรทัดที่สอง รายการรายวันของทุกระบบ ความหมายก็คือเอกสารประจำวันที่คุณมีการบันทึกเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นการเปิดบิลซื้อ บิลขาย การทำรับจ่ายเงิน รวมกันแล้วก็คือประเภทของแฟ้มข้อมูลที่สอง รายการเคลื่อนไหวนั่นเอง ส่วนการกำหนดค่าในการลบ สามารถกำหนดได้สองรูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกคือการใส่เครื่องหมายถูกด้านหน้า ความหมายคือคุณต้องการให้โปรแกรมลบข้อมูลในส่วนนั้นทิ้งไป ส่วนรูปแบบที่สองคือการปล่อยว่างค่ะ การปล่อยว่างด้านหน้าก็คือคุณต้องการให้โปรแกรมเก็บข้อมูลในส่วนนั้นไว้ให้ สังเกตหน้าจอของตัวโปรแกรมนะคะ สองบรรทัดบนก็คือยอดยกมาของทุกระบบ และรายการของทุกระบบ โปรแกรมจะมีการติ๊กเครื่องหมายถูกเอาไว้ตายตัวค่ะ ไม่สามารถนำออกได้ นั่นก็คือถ้าคุณมีการเปิดแฟ้มข้อมูลใหม่เมื่อไหร่ ข้อมูลสองส่วนนี้จะต้องถูกล้างทิ้ง เพื่อให้ข้อมูลทั้งระบบกลายเป็นศูนย์ เอกสารทุกระบบที่เคยป้อนไว้จะถูกลบทิ้งทั้งหมด ส่วนในเรื่องของฐานข้อมูลตั้งแต่ทะเบียนลูกค้าจนถึงรายการทรัพย์สิน ทางผู้ใช้งานสามารถกำหนดได้เองนะคะ ว่าต้องการจะเก็บตัวไหนไว้ หรือต้องการจะลบตัวไหนออก จากบริษัทที่เราตั้งกันข้างต้น เราบอกแล้วว่าอยากได้เฉพาะผังบัญชีเท่านั้นค่ะ ดังนั้นการกำหนดค่าเพื่อให้โปรแกรมลบทุกอย่างทิ้งหมด ยกเว้นผังบัญชีอย่างเดียว นั่นก็คือคุณต้องใส่เครื่องหมายถูกทุกหัวข้อ ยกเว้นผังบัญชีตัวเดียวที่ต้องการจะเก็บเอาไว้ จากนั้นคลิกตกลงเพื่อทำงาน เพื่อความไม่ประมาทค่ะ โปรแกรมก็จะมีข้อความแจ้งเตือนอีกครั้งหนึ่ง ถ้าคุณทำการตรวจสอบดีแล้ว และต้องการยืนยันให้โปรแกรมลบข้อมูลออกให้ ให้คุณพิมพ์ Y E S ตัวเต็ม จากนั้นคลิกตกลงอีกครั้ง โปรแกรมจะเริ่มทำการล้างข้อมูลทั้งหมดออกให้ เมื่อโปรแกรมทำงานเรียบร้อย สังเกตง่ายๆค่ะ โปรแกรมจะกลับออกมาสู่เมนูหลักให้คุณอัตโนมัติ คุณก็สามารถไปตรวจสอบข้อมูลได้เลย จากฐานข้อมูลต่างๆที่เคยป้อนไว้ ก็จะกลายเป็นศูนย์ทั้งหมด หรือว่างเปล่า ส่วนหัวข้อเดียวที่โปรแกรมจะเก็บเอาไว้ นั่นก็คือผังบัญชี